เพราะติด character จนอินมากๆดึงออกจากตัวเองไม่ออก
ครับก็
ค่ะ
ในปีนั้นก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ค่อนข้างจะ เครียดที่สุดในชีวิตนะจริงๆเราไม่รู้ตัว
อืม
ว่าติด
ค่ะ
จนกระทั่งคนรอบข้าง คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็แฟนในสมัยนั้นคือภรรยานี่แหละก็คือสมัยนั้นก็คือทะเลาะกันเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เหมือนว่าเรา
อืม
ไม่ค่อยฟังใครยึดความคิดตัวเองเป็นหลักและสุดโต่งในทุกๆเรื่องราวคือต้องบอกว่าพอ เราไปซ้อมบทขวัญเนี่ยขวัญที่หม่อมวางไว้คือขวัญที่ค่อนข้างจะสุดโต่งในทุกๆอารมณ์ดีใจสุดเสียใจสุดโกรธสุดเศร้าสุดทุกอย่างสุดไปทุกทางและพอมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็เลยติดและทำให้มีปัญหาระหว่างถ่ายทำนะเราไม่รู้ตัวเรามารู้ตอนทุกอย่างจบแล้วแล้วมันกลายเป็นว่าเราไม่จบ
อืม ค่ะ
มันกลายว่ามันยังค้างอยู่แล้วเราก็แบบเฮ้ย ขอโทษนะเป็นอะไรวะ
อืม
ทำไมแม่งแปลกๆกับชีวิตมากเลยแล้วคนรอบข้างก็เริ่มที่จะแบบ ถอยห่างนิดนึงมีสเต็ปนิดนึงในการที่จะเข้ามาหาเราหรือคุยกับเราไม่เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะภรรยาพ่อแม่ที่อยู่รอบข้างจริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมที่เรามันรู้สึกว่าแรงแบบ ไม่ใช่เราอะที่มันไปแรงกับ
โอ้โห
เมษาตอนนั้น
คือมันทะเลาะกันแล้วมันตวาดเลยอ่ะ มันตวาดเหมือนแบบเหมือนในหนังถ้าเกิดว่าใครได้ดูแผลเก่าแล้วพอมันโกรธทีมันขึ้นแบบ
อืม อืม
แบบตวาดกลับแล้วพอเขาพูดกับมันเราตวาดกลับเราตวาดกลับแล้วเราแบบ
ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ปกติเราไม่เป็นแบบ
เราไม่ทำแบบนี้แล้วเหมือนว่าประตูรถก็ปิดแรงหรือว่ากับโต๊ะทุบโต๊ะหรือทุบเก้าอี้หรืออะไรเงี้ยที่แบบ
ค่ะ
พยายามจะควบคุมมันแต่มันคุมไม่อยู่มันแบบมันอยู่กับตัวแล้วมันจะ
อืม
แบบสักอย่างนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็อะไรกลับมาปุ๊บเราก็จะใส่กลับไปทันทีแบบด้วยน้ำเสียงด้วยอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าไม่จบพอมันทบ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 เรายิ่งทบเรายิ่งทบเรายิ่งทบมันก็ยิ่งทะเลาะกันแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าเรา ทะเลาะกับเขาบ่อยมากๆในช่วงนั้นนะครับใช่
ค่ะแล้วเราหาวิธีการในการที่เราสามารถจะดึงตัวเองออกจาก character ได้ยังไงบ้าง
นั่งสมาธิครับอย่างที่บอกอานาปานสติเลยคือไปปฏิบัติธรรมเลย
ค่ะ
ใช้ธรรมะเข้ามาช่วย
ครับพอเวลาผ่านไป มันดึงสติตัวเองกลับมาได้ ใช้เวลาจริงๆไม่นานนะ ผมว่าเดือนหนึ่งก็
ค่ะ
กลับมาเป็นปกติได้
เดือนหนึ่งก็นานแล้วล่ะในความจริงนะสำหรับ
ใช่ใช่
แล้วพอมันสำหรับคนรอบข้างใช่แล้วพอมัน
คนทุก
ค่ะ
กลับมาเป็นปกติได้ปุ๊บ เรายิ่งมองย้อนกลับไปมันยิ่งทำให้เรารู้สึกผิดแล้วก็ พยายามไปขอโทษของแต่ละคนแล้วก็จะไม่เป็นแบบนี้อีก
ตั้งแต่การตั้งกติกากับตัวเองว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปการรับบทบาทใดก็ตาม หลังจากนั้นเที่ยว1อาทิตย์เที่ยว2อาทิตย์หรือการพาตัวเองให้ล้างจาก character นั้นให้ได้
ครับ
มีไหมคะ
บอกคือเราก็จะกำหนดกับตัวเองว่าเราอยากจะออกไปเดินทางเพราะเราเป็นคนชอบเที่ยวด้วยชอบเดินทางด้วยเราก็กำหนดไว้ว่าพอจบละครหนึ่งเรื่องหรือว่าหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยเราจะขอปลีกวิเวกไปสัก3อาทิตย์
ค่ะ อืม
2-3 อาทิตย์ถึง1เดือนไปท่องโลกของเราให้หนึ่งเลยคือได้ทำความฝันของเราคือเราอยากเที่ยวรอบโลก
ค่ะ
2คือ ถ้าเกิดเรามองเรื่องจริงๆคือเราไปล้างตัวละครด้วยอย่างที่บอกคือเราไปเอาตัวละครที่เราค้างมา 7-8 เดือนอะไรเนี่ยออกไปให้หมดไปทำให้ตัวเองเป็นศูนย์และพร้อมที่จะกลับมารับงานในตัว character ใหม่